เอามาดูคนที่มีเส้นบนเนินศุกร์ไม่สวยหรือเนินศุกร์มีตำหนิ จะเป็นลักษณะเส้นที่มันตามที่ขีดให้ดูเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆสั้นๆตัดกันไปตัดกันมานะครับเป็นเกาะบ้างนะครับลักษณะเส้นแบบนี้เนี่ย ตัดเป็นตะแกรงแต่ไม่ตะแกรงชัดอันนี้นะ จะมีลักษณะเสียด้านของความรักและการเงินพร้อมๆกัน เพราะศุกร์เป็นตัวแทนของความรัก ด้วยและการเงินด้วยนะครับ การที่เส้นมันไม่สวยเนี่ยมันบอกเหตุว่ามันจะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอยู่ ปัญหาชีวิตคู่ความรักก็คือจะเสียเงินไปด้วย ในช่วงอายุเท่าไหร่ ยี่สิบห้า คือหลัง ยี่สิบสี่ ปีหกเดือนเป็นต้นไป ไม่เกิน ยี่สิบหก นะครับ เพราะนับตามเนินนี้จุดนี้มันก็เลยจะเข้าอยู่ในช่วงเบญจเพส ยี่สิบห้า จะเสียหายด้านการเงินมากๆด้วยเช่นกันเหตุมาจากเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักคนรักด้วยนั่นแหละนะครับ นี่ก็อีกมือหนึ่งครับที่มีแนวของเส้นบนเนินศุกร์ไม่สวย เป็นเส้นตัดไปตัดมาแล้วเกิดเป็นเกาะด้วยนะ หลายๆเส้นแบบนี้มันก็จะพูดถึงเรื่อง ความรักความล้มเหลวความผิดหวังในชีวิตความรักโดยเฉพาะช่วง ยี่สิบห้า นี้ถ้ามีความรักกันมาอยู่ดีๆมันก็จะมาจบมาเลิกกัน คนที่มีเป็นตะแกรงด้วยเนี่ยถ้า บนเนินศุกร์เป็นตะแกรงนะโอกาสจะ เสียตัวก่อนแต่ง รักในวัยเรียนเรียนไม่จบ เนี่ยนะ รักในวัยเรียนเรียนไม่จบ ถ้าเนินศุกร์เป็นตะแกรงนั่นแหละมันยิ่งจะเสียมากเสียหายด้านอารมณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นแต่ละช่วงวัยนะครับ แต่ในที่นี้มันจะเกิดขึ้นช่วงอายุเท่าไหร่ของแต่ละคนไม่เท่ากัน มันจะต้องไปดูที่เส้นหัวใจด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ายกตัวอย่างของเนินศุกร์เสียมามันจะเกิดเรื่องราวขึ้นแน่ๆแหละถ้าเกี่ยวกับด้านความรักและการเงินไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งนะครับ
Okay. Yeah.